ในฤดูร้อนนี้ เธอกลับมาแล้ว มาให้ความสนุกใน Summer นี้
องเรามาทำวงหมอลำกันไหม
ชื่อวงว่าอะไรดีล่ะ
หมอลำซัมซัม Summer ไง
วิศวะละครสั้น ภูมิใจเสนอ มนต์เพลงลูกทุ่งภาคสามหมอลำ Summer
อีโบล่าใบตองเรามาทำวงกันไหม
จริงเหรอ
จริงดิ
แล้วชื่อวงว่าอะไรอ่ะ
หมอลำ Summer ไง
เฮ้ยหมอลำฤดูร้อน
เอเอเอโอ้ยเอาเพลงอะไรดีนะ
ต่อให้น้องไงไง
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีมาก งั้นเรามาซ้อมกันเลย
หอยนางรมเป็นผุ่มเป็นคนอยู่ตามซอกหิน หอยนางรมเป็นผุ่มเป็นคนอยู่ตามซอกหินทำไงจึงได้หอยกินฮะทำไงจึงได้หอยกินก็หอยแทงหินจึงได้กินหอย โอ้ยสะดุดหอย เอ้ยสะดุดหินเออเจ้าเจ้า
อุยตะคุณอองคะคุณทำอะไรของคุณ
ออกกำลังแต่ไปให้กับค่าย ลูกทุ่งพองพุ่งอยู่
โอ้ยอย่าเพิ่งเลยค่ะคุณองค์ฉันว่ามาแต่งเพลงหรือซ้อมเต้นให้กับวงอันนี้ก่อน วงหมอลำ Summer ก่อนไหมอะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดท่าเต้นให้แล้วกัน
ชอบอ่ะชอบอ่ะเอาท่านี้แหละ
ชอบอ่ะ เอาผัวไปเถิด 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 เอาผัวไปเถิด
ฮะ อีบ้าปัญญาอ่อน
แล้วจะทำไมอ่ะ อีกุ้ยช่ายสำเร็จรูป
น้อยบังอาจยิ่งนะ อีช้างน้ำยุคเพเจเซียส
ไอปลาลาทอดกรอบ
ไอแมลงสาบ
ไอจิ้งจกติดระเบิด
ไอ้นมบูด
ไอปีศาจสับปะรด
ไอเสื้อกันหนาวราคาถูก
ไอ้กล้วยต้มไม่สุก
ไอ้ข้าวโคกสาบ
ไอผีสงครามโลก
ไอ้เออไม่ลาดเปิดสงครามกันเลยไหมพวกเธออย่าแต่ละแน่
อย่าสารแน่ กันเฮ้ย
เป็นอย่างไรล่ะ
ยังมาช่วยกับฉันดิ
สู้กับฉันนี่
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อุ้ยตาสีดา ไปทำอะไรมา ไปสู้กับจระเข้มาเหรอ
จะบ้าเหรอ ใครจะไปสู้กับจระเข้ล่ะ ก็ไปตบกับนางกล้วยต้มเมื่อกี้
ส่วนน้ำหน้าอวดเก่งดีนัก เอาละเอาละพอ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 จบเรื่องนี้ เรามาซ้อมเต้นกันก่อนเถอะมา
เต้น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 อย่าไปมัวสนใจคนบ้า เต้นยังไงดีอะเอางี้ไหม
ไม่รู้
ต่อให้น้องแน่กะรุณาต่อให้น้องแน่เต้นสิ เออนั่นน่ะ
อืม
ก็เต้นตอกให้น้องแน่กรุณาตอกให้น้องแน่ของงานว่าทันแต่แท้ตอกให้น้องแน่ เจ้านาย
น้อยสองมันจริงจังซะเหลือเกิน ดอกไม้ดอกไม้อยู่ไหม อยู่จ้า มีอะไรหรือนี่ อีพวกนางสีดา มันตั้งวงหมอลำใหม่แล้วนะ เหรอ ชื่อวงว่าอะไรเหรอ หมอลำ Summer ไง น้อย เราไม่ยอมแพ้มันหรอก เออ เล่าให้ฟังกันเถอะ ใช่ เราไปกัน
ซ้อมเลย เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ
ซื้อผ้าอนามัยไหมจ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิดูดิ
โอ๊ย
ดูดิ
มาขายเลยแถวนี้เนี่ย
เอาไว้ละผ้าอนามัยอ่ะ
เอาไปกินเองดิ ซ้อมต่อเหอะอย่าไปสนใจพวกบ้าเลย
อืมอืม
เอาเพลง
ซื้อเผื่อไหมจ๊ะ
โอ๊ยอีดอกไม้ไปขายที่อื่น แล้วแกก็ไปเก็บกินเองไป
ไม่ได้ เดี๋ยวขาดทุน เอ้ยอย่าไปพูดกับพวกแมลงสาบเลย
ใช่เบ้เบ้ตำสิ
อ่ะ เอาแหละ วันนี้ก็ถึงเอ่อวันแสดงแล้ว
ฮะใช่อ่ะ
ใช่
อุ้ยอายดีใจ
ดีใจดีใจดีใจ
อ่ะ
อ่ะ งั้นเราไปแสดงให้กับทุกคนได้ดูวนหมอลำ Summer กันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากวงหมอรำ Summer นะคะ วันนี้จะมาเต้นเพลง ต่อให้น้องเนนะคะ เชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
น้อยวังอาจยิ่งนัก อิจฉาที่สุด
เป็นไงล่ะ คนดีอะนะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ตกตึกไม่ตาย ตกบันไดคอหัก
หน่อยอีปากเสีย
ซีดา ผมมีข่าวดีมาบอก
ไรเหรอ
เดี๋ยวได้ไปแสดงหมอลำกันที่กัวลาลัมเปอร์
ที่ไหนอะ
กัวลาลัมเปอร์
อ๋อกัวลาลัมเปอร์
มาเลเซียไง
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง เย้
เอ๊ะให้ฮ่าฮ่า
อวสานโปรดติดตามใหม่ ภาคสี่